สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พาชมดอกไม้สวยๆข้างบ้านเลยค่ะ บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังค่ะ สีเหลืองสวยค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ ดอกมันงามดีค่ะเพื่อนๆ ฟังเสียงนกไปนำเลยค่ะเด้อ ตอนเช้าๆนกหลายค่ะ เดี๋ยวสิพาไปดูดอกมิกกี้เมาส์ค่ะ อันนี้พอฮู้อยู่ค่ะ ดอกมิกกี้เมาส์ ดอกสีเหลืองสวยค่ะเพื่อนๆ เสียงนกกระดังขนาดค่ะ ฟังเสียงนกเพลินๆ เบิ่งดอกไม้ไปเพลินๆค่ะเพื่อนๆ สีเหลืองสวยค่ะ